มาแล้วมาแล้วมาแล้วบักไสพาสะแตกอีกแล้วครับมื้อนี้สิเฮ็ดลูกชิ้นนึ่งบขสสู่พี่สู่น้องกินแซ่บแซ่บเบิ่งเอาเด้อครับเด้อสูตร
เพื่ออยากสแต็ก ลูกชิ้นนึ่งบขสสูตร สกล ศรีสะเกษ ครับกำลังเตรียมเครื่อง กำลังเตรียมเครื่องแล้วจะรีวิวให้ดูเรื่อยๆลูกชิ้นนึ่งบขสครับพี่น้อง นี่กำลังคั้นมะขามเปียก สูตรเด็ด
เออ ได้มีแรง มีแรงแล่น เนี่ย ต้มปวดขา เออ
เหนียวๆเลย
เอาที่ฟังด้วย เอาเข้าไปเอาเข้าไป ไม่เกี่ยว ไป ฉันจะเอาหมูให้ไปนั่งกับยาย จ้า ไปหายาย
ลิซ่ากับลิซ่าเถอะว่าสูตรบขสครับน้ำจิ้มสูตรเด็ด ย้อยหยดหยดเลยนี่เห็นไหมนึกว่าน้ำผึ้งเดือนเจ็ดเดือนแปด นี่ ลูกชิ้นนึ่งบขส สูตรศรีสะเกษครับ สุดยอดความอร่อยโกเด้งเขาเด้งดีจริงๆ
มีน้ำตาลไหมเนาะ ตาลบ่เปิดเนาะ
กินไปน้ำปรุงไปพอ
มันเย็นเด้มันผสมตัว
เกลือใส่อีกหน่อยนึง
แม่เอ้ยปากบ่อยไล่หยำปวบปวบ เป็นแห้ง
เหงา
จืด สวรรค์พวก
เข้มเข้ม
ถ่ายวิดีโอบ่นี่
พายอยู่เนี่ย
ตัดสมไหมเอามาคนนั่นคนไม่หมอ
กินไม่น้ำปรุงไปพร้อม
อ๋อ
ลูกชิ้นเป็น
ให้แน่บอลมาเอาสอนมาจ้ะ
นะครับนะครับ
อิ่มมากเลย
ไม่เสียว
นี่พอแล้วขับรถไปไปแดง ขับรถผู้ใด
ที่ ไปถามที่สอนอรถเขามา